สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Wishfulwel นะคะ วันนี้เบลมาเล่นเกม Scary Teacher 3 ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาเราขออนุญาตไม่เลือกมาค่ะทุกคน เหมือนอันนี้นะคะ เหมือนเขาจะให้บอกว่าให้เรานะคะทำการตัดชุดของคุณครูค่ะเป็นชุดเดรสนะคะ ซึ่งเราก็ทำการ กดกิ้ง ไปไปไป ทางหลังประตูนะคะมี กับดักอยู่เมื่อกี้ที่เห็น ก็จะมีเป็นทางเข้านะคะ เป็น ไปห้องอะไรห้องใต้ดิน ต้องใช้กุญแจ ทุกคนยังหาอะไรไม่เจอเลยนะเบาะแสอะ ยังหาอะไรไม่เจอเลย นี่ไง ออกไปหน้าบ้านแล้วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เอาติดบั๊กเฉย อะไรล่ะนั่น เหมือนว่าเรานะคะจะต้องหากรรไกรหรือเปล่าแล้วก็ไปตัดชุดนะคะ นี่คือห้องเนาะ ไม่มีแฮะ ขึ้นมาแล้ว วิ่ง นี่คือวิ่งอย่างเดียวครับ หาไม่เจอจริงดิ เขาลงไปข้างล่างแล้ว เปิดประตู ค่อยๆค่อยๆ โอเค เรานะคะจะต้องหาห้องเสื้อผ้าให้เจอ โอ้โห กาวอะ ไม่รู้จะหากรรไกรเจอไหม อะไรอะ เอา ออกไงเนี่ย ออกปลาทิ้ง แล้วตอนนี้นะคะ คือคุณครูติดบั๊กอยู่นะคะ ยืนติดบั๊กอยู่ นี่ไงเจอชุดครูแล้วโอ้ชุดครูอยู่ห้องนี้ เอ้า อ๋อ นี่ไง ชุดของคุณครู เราต้องมาหากรรไกรนะคะ ซึ่งกรรไกรอยู่ไหนนี่อ่ะ ยังหากรรไกรไม่เจอเลย ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวได้ไหม ขอหากรรไกรจะ กรรไกรอยู่ข้างล่าง เห็นแล้วเห็นแล้ว ตอนนี้นะคะก็คือต้องลงไปข้างล่างให้ได้ เอาจริงนะ มองไม่เห็นได้ไงเนี่ย เห็นแล้ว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  โอ้ my god oh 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 my god วิ่งขึ้นค่ะวิ่งขึ้น จังหวะนี้ต้องวิ่งขึ้น ชุดจ๋า มาแล้วจ้า ตัด ฮ่าฮ่า ลาไปก่อน กระโดด กระโดดข้ามไปเลย ตรงนี้งั้นมี โคลาโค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  ตึ๊บ เดี๋ยวเรามารอคุณครูนะคะ ว่าคุณครูจะเห็นชุดตัวเองเป็นยังไง ไม่นะ ใครทำชุดของฉัน <laughs> เย้ทุกคน คือก็ สงสารครูเหมือนกันนะ ลาลาลา วันนี้ฉันชงกาแฟ หวังว่าเด็กตัวแสบนั่นอย่ามาเลย โห ครูพูดงี้ ก็ต้องจัดให้แล้วไหม มา คือเหมือนแบบ คำใบ้ของด่านเนี้ย แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วตอนนี้ครูอยู่ที่ห้องครัวนะคะ แล้วก็ทำการ กิ่งแล้วก็วิ่งไปตรงห้องครัว เรามาดูกัน ว่าเขาให้ทำอะไร นี่เขาเพิ่งออกมาจากห้องครัวนั่นน่ะ ช้าจัง ห้องโถงใหญ่มีน้ำ อ่าฮะแล้วก็ มีตู้เกมด้วยอ่ะ เวอร์ติดบั๊กอีกแล้ว เธอทำอย่างนี้ไม่ได้เนอะ ซึ่งตอนนี้คุณครูก็ เช่นเดิมค่ะ ติดบั๊ก งงนะ ทำไมต้องวนเวียนที่ห้องครัวจังเลย ใช่ไหม ทำไมต้องวนเวียนที่ห้องครัวด้วย นี่ห้องน้ำ นี่มันจะเป็นห้อง เสื้อผ้าสรุปคือ ไม่ได้มานี่แกล้งละมาหาของ ทางลงด้วยค่ะ ลงไปห้องครัว เปิดไปจะเป็นห้อง อ๋อ ตกจะหมดมันจะเป็นห้องแบบ เอ้า เอ้า เฮ้ย แล้วเห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ย ครูเริ่มเพี้ยนละ คือ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะ ว่าใช้ยังไง คือรู้แหละว่ามันต้องคุม เอ้า เกลือไหมคะคุณครู ไม่ได้อะ ผ้าคลุมโซฟา คลุมโซฟายังไงอะ อ๋อ พอรู้แล้ว เราจะต้องหยิบเข็มมาก่อน แน่ๆ เดี๋ยวเราก็เอาไปวางตรง โซฟา แล้วก็ผ้าคลุม เนาะ แค่นี้เองแต่มันง่ายจัง แล้วที่เราแบบเล่นกันมานี่คือแบบ มันก็ดูเสมือนยากจ้ะ เราจะมารอคุณครูนะคะ ไปนั่งกิน อะไรอะชาร้อน อุ๊ย ใครมันวางเข็มเนี่ย ต้องเป็นยายเด็กนั่นแน่ๆเลย โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ วิวก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต่างๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ